เปิดเผยแล้วนะคะ ว่าบล็อกเกอร์น้องหมาชื่อดัง ให้อาหารอะไรน้องๆ ถึงแข็งแรงขนสวยสุขภาพดี น่ารักกันทั้งบ้านแบบนี้ สวัสดีค่ะ ฝนอัญจิดาฉิมโฉมนะคะ ฝนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เลี้ยงน้องหมานะคะ เหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ เลี้ยงเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ จนตอนนี้เนี่ยเขาอายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ และคุณเป็นเหมือนฝนไหมคะ ถ้าเป็นเหมือนกันเนี่ยก็คงอยากจะหาทุกวิถีทางที่จะทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับคุณไปนานๆ หรืออยากให้ขนสวยแน่นแข็งแรงดูดี เหมือนสุนัขของบล็อกเกอร์ดังๆ จริงไหมล่ะคะ ถ้าอยากวันนี้ฝนมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้คุณฟังค่ะนี่คือคุณยูโดเจ้าของ IG The Fluffy Bears ที่มีผู้ติดตามร่วม 20,000 คน จะเห็นได้ว่าลูกๆทั้ง 3 ของคุณยูโดนะคะน่ารักมากๆเลย ทั้งขนสวยสดใสแข็งแรงสุขภาพดี แถมน้องๆนะคะ ยังได้ไปเที่ยวทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วย คุณยูโดพาไปด้วยแทบทุกที่ก็ยังสุขภาพดีแข็งแรง คุณยูโดบอกว่าลูกๆเป็นสุนัขขนยาวกันทั้งบ้าน ดูแลยากมาก แก้ปัญหาขนร่วงไม่เคยสำเร็จ ทดลองอาหารเสริมมากมาย เลยค้นพบว่าที่จริงแล้ว แค่มีอาหารที่ดีลูกๆก็แข็งแรงได้ โดยไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอีก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณยูโดก็ให้อาหารเสริมสารพัดใครว่าดีนะคะ ก็เอามาลองหมดทุกอย่าง จนอาหารเสริมเต็มบ้าน แต่ปัญหาเดิมๆก็ยังไม่หาย และกระทบไปถึงเวลางานด้วยค่ะ เพราะว่าคุณยูโดนะคะ จะต้องเตรียมทั้งอาหารหลักแล้วก็อาหารเสริม กว่าจะครบทุกตัวก็หมดเวลาไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณยูโดเปลี่ยนมาใช้ Inné อาหารสุนัขระดับพรีเมียมที่มีหลากหลายสูตร ซึ่งถูกคิดค้นมาแล้วนะคะ ว่าให้เหมาะกับประเภท อายุและสายพันธุ์ พร้อมกับมีวีต้าพลัสนวัตกรรมใหม่ที่จดสิทธิบัตรเฉพาะ Inné เท่านั้นวีต้าพลัสถูกคิดค้นจากนักโภชนาการของ Inné ซึ่งมัดรวมส่วนผสมพิเศษที่สามารถช่วยส่งเสริมและป้องกันปัญหาสุขภาพของสุนัขได้ โดยมีส่วนผสมเช่น แครนเบอร์รี่ กรดไขมัน โอเมก้า 3 6 และพรีไบโอติก ที่สนับสนุนสุขภาพของระบบย่อยอาหาร และฟังก์ชันของระบบภูมิคุ้มกัน สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ส่งผลให้สุขภาพของผิวและขนงดงาม ทำให้ผลลัพธ์ของลูกๆ บ้านคุณยูโดที่ได้จากการกิน Inné ตั้งแต่สายพันธุ์เล็กน้องปุยปุยและพุดดิ้ง รวมไปถึงสายพันธุ์ใหญ่ น้องฟองนมก็สุขภาพดี ขนสวย สดใส ซุกซน สมวัย เราไปฟังความประทับใจของคุณยูโดกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะยูโดนะคะจาก IG The Fluffy Bears หรือว่าเพจ The Two Bears ค่ะ เราเป็น pet blogger นะคะ ที่จะพา FC ของเราที่ติดตามอยู่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ก็ยูโดก็จะพาน้องบางตัวไปด้วยนะคะ ลูกๆทั้ง 3 ของยูโดนะคะ จะเป็นพันธุ์ขนยาวอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องขนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าอาหารไม่ดีอะค่ะ ก็จะทำให้น้องขนร่วงเยอะ แล้วก็ดูไม่สวยทำให้แม่สาย influ อย่างเรากังวลใจมากเลยค่ะ เราเลยต้องให้อาหารเสริมตลอดซึ่งยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาเยอะมาก ข้อเสียอีกเรื่องเลยก็คือแพงค่ะ เราก็เลยเล่าให้เพื่อนสาย influ ด้วยกันฟัง เขาก็แนะนำ Inné บอกว่าของดีพรีเมียม ลองเช็คส่วนผสมแล้วอะเทียบเท่า ultra premium เลยค่ะ คุ้มค่าเกินราคา ก็เลยลองเปิดใจดูปรากฏว่าเด็กๆชอบมาก กินหมดเกลี้ยง รอกินทุกมื้อ แล้วก็ขนสวยเงาแวบ คราบน้ำตาลดลงอย่างเห็นได้ชัด ร่าเริง แข็งแรง สังเกตได้จากอึเลยค่ะ อึดีเป็นก้อนเก็บง่าย พาไปเที่ยวทริปไหนก็สบายใจค่ะ สำหรับคนรักหมาเหมือนเรายูโดแนะนำเลยค่ะ ถูกใจแน่นอน
เป็นยังไงบ้างคะ อยากให้หมาของคุณสดใสแข็งแรงสุขภาพดี เหมือนเหล่าซุปตาร์บ้าน The Fluffy Bear กันไหมล่ะคะ ถ้าอยากฝนขอเสนอ Inné อาหารสุนัขเกรดพรีเมียมในราคาถุงละ 440 บาทเท่านั้น พร้อมของแถมอีกมากมาย คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรพิเศษได้เลยค่ะ ถ้าคุณอยากให้น้องหมาของคุณแข็งแรงสุขภาพดี ขนสวย ขับถ่ายเป็นก้อน เลือก Inné Superfood สำหรับสุนัขเพื่อลูกๆที่คุณรักกันนะคะ Inné Superfood for your pet.